สวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ ช่องฮานอยรวยด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับ เลขที่เน้นเป็นพิเศษนะครับ วันพ่อนะครับ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ก็มาตาม ที่ให้เลยนะครับ ตรงๆนะครับ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า โอเคนะครับ ลองดูเริ่มตั้งแต่หน่วยเฉพาะกิจเลยนะครับ ว่าที่ให้เข้าอะไรบ้างนะครับ ชัดๆเลยก็สูตรศูนย์นะครับ ให้รูดทุกวันนะครับ ง่ายๆครับ สูตรศูนย์ช่วงนี้ก็ตามไปเลยนะครับ จนกว่าจะหยุดนะครับ วันนี้ก็จะเข้า หกศูนย์ ห้าศูนย์ สองตัวนะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับของศูนย์สูตรศูนย์นะครับ ที่ที่อาจจะลืมกันแล้วนะครับ แต่ก็มาทุกวันเลยนะครับ ช่วงนี้มาเดี๋ยวก่อนนะ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด วันนี้ก็มานะครับ ก็คือศูนย์มาสองตัวนะครับ แต่ก่อนเราเคยเล่นกันอยู่นะครับ เคยตามอยู่นะครับ แต่ก็ยังยัง อ่ายังยังยังไม่ชัวร์เท่ากับอ่าเดือนก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอเป็นว่าถ้าเกิดอ่าได้รูดศูนย์แล้วนะครับ ก็ลองหยุด ถ้าเกิดมีกำไรแล้วก็หยุดก่อนนะครับ โอเคนะครับ สูตรศูนย์ก็มานะครับ เบิ้ลก็ที่บอกนะครับ จริงๆตอนแรกก็เบิ้ลจะเริ่มตั้งแต่เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับ แต่ว่าเราเราขยับไปวันหนึ่งก็คือวันอาทิตย์เพื่อให้เพื่อให้แน่ใจนะครับ บางคน เดี๋ยวลงทุนแล้วก็อาจจะขาดทุนนะครับ ก็เลยขยับไปนะครับ แต่ที่บอกว่ามามาอยู่นะครับ แต่ยังไม่อยากให้ได้เต็มตัว พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะครับเบิ้ลนะครับ เต็มตัวแล้วครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับ สายรูดเบิ้ล คนที่ชอบรูดเบิ้ลตามด้วยนะครับ วันนี้มาให้เห็นแล้วนะครับ แล้วก็มาตัวเดียวด้วยนะครับ โอกาสที่จะมาชัวร์มากนะครับ ชัวร์มาก ถือว่าลดความเสี่ยงให้เยอะแล้วนะครับ เพราะวันนี้อาจจะ ก็มาให้เห็นแล้วนะครับ อ่า นะครับ มาให้เห็นแล้วหนึ่งตัวด้วย ถ้าเกิดมาสองตัวพรุ่งนี้ก็ อาจจะยังไม่แน่อะไรอย่างนี้นะครับ อ่า นะครับ แต่วันนี้มาตัวเดียวก็พรุ่งนี้ นะครับ วันที่ห้าเบิ้ลนะครับ สูตรที่สองก็คือเบิ้ลนี่ก็เข้าไปเจ็ดเจ็ดนะครับ สามก็คือตัวเจาะก็มีหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้าศูนย์ สามตัวเลยนะครับ ก็ที่บอกนะครับ เจาะวันหนึ่งสามถึงสี่ตัวทุกวันนะครับ วันนี้ก็ตามนั้นนะครับ หนึ่งสี่สี่เจ็ดก็เป็นชุดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดนะครับ อ่า ที่บอกว่าหนึ่งสี่ อ่า หนึ่งเจ็ดจะสลับมากับหนึ่งสี่ แล้วก็เพิ่มมาอีกตัวนึงก็คือสี่เจ็ด ชุดนี้กลายเป็นสามตัวแล้วครับ สูตรง่ายๆนะครับ สูตรหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ โอเคนะครับ ช่วงหลังจะไม่ค่อยได้บอกสูตรเท่าไหร่นะครับ อ่าถัดมาจะเป็นสามหกนะครับ วี ไอ พี นะครับก็เดี๋ยวมีเลขชุดของสามหกให้ตามนะครับ เลขชุดที่ให้นี่ก็มาตามมันมาอยู่ในสาม สามตัวหมดเลยนะครับอย่างเช่นหนึ่งสี่สี่เจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับสามหกก็จะมีชุดตามให้อยู่นะครับหกสี่เช่นกันนะครับอ่าโอเคนะครับ แล้วก็เจ็ดสองก็มีนะครับอ่านะครับเดี๋ยวลองก็ช่วงถัดไปเลยนะครับ จะเป็นช่วงอ่าเจาะเลขนะครับโอเคนะครับวันที่ห้าธันวา นะครับตามต่อนะครับห้าศูนย์เข้าแล้วนะครับวันที่เข้าแล้วก็ต้องเป็นเก้าแปดนะครับ ทราบกันดีนะครับเลขมงคลนะ นะครับพบกันนะครับช่วงที่สองนะครับเจาะนะครับอาจะให้เลขเจาะ วันที่ห้าธันวา แน่นอนครับ จะขึ้นด้วยเลขที่เป็นเลขมงคลก่อนเลยนะครับ คนถ้าเกิด ศูนย์ ห้าศูนย์มาแล้วศูนย์ห้าก็มาได้นะครับเคยมาอยู่นะครับอย่าลืมนะครับฮานอยเท่ากับเลขเก่านะครับ ถ้าคนสมาชิกใหม่อาจจะยังไม่ทราบนะครับ ไปตามท่านไหนมาไม่ทราบนะครับง่ายๆครับฮานอยครับ ไม่ต้องสูตรอะไรครับ เมื่อวานออกอะไรก็ต้องมีมาตามอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับง่ายๆนะครับ อย่างเช่นวันนี้ก็ชัดเลยนะครับเมื่อวานออกสี่เจ็ดวันนี้ก็ออกสี่เจ็ดนะครับไม่ต้องคำนวณอะไรนะครับไม่ต้องไปตามใครอะไรก็ได้นะครับสูตรง่ายคือตามเลขเก่าเมื่อวานนะครับนี่ผมพูดบ่อยอยู่แล้วนะ ว่าฮานอยก็คือเลขเก่านะครับ นี่คือของจริงล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ทุกวันนะครับตรวจสอบได้นะครับ ตรวจสอบก่อนที่จะเชื่อผมก็ได้นะครับสมาชิกใหม่นะครับแต่สมาชิกเก่าคงเห็นอยู่แล้วนะทุกวัน นะครับวันนี้ก็ชัดเมื่อวานสี่เจ็ดออกวันนี้ก็สี่เจ็ดง่ายๆนะฉะนั้นศูนย์ห้ากับห้าศูนย์อย่าทิ้งนะครับ อย่าทิ้ง ห้าศูนย์มาแล้วก็มาได้นะครับอันนี้คือตัวเด่นนะครับอย่าทิ้ง แล้วก็เคยมาบ่อยด้วยนะครับห้าศูนย์แล้วก็มานอยเก่าด้วยนะครับ ก็คือวิธีเล่นนะครับบางคนยังไม่เข้าใจนะครับอย่างเช่น จะเล่นสองตัวนี้คุณก็ต้อง ตามตั้งแต่นอยที่หนึ่งนะครับ แล้วก็บังเอิญวันนี้นอยกิจนะครับต้องไปหามานะครับ มีมีมีหลายเว็บนะครับมีนอยกิจเยอะแยะไปหมดนะครับลองหาดูดีๆนะครับ ศูนย์ห้าห้าศูนย์อาจจะมาตั้งแต่นอยที่หนึ่งเลยนะครับ นะครับโอเคนะไปหามาดูนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาดนะครับโอเคนะนี่คือตัวแรกที่ให้นะครับ แล้วก็เลขมงคลมาแล้วเห็นไหมครับมาจริงๆเพราะมันก็คู่ของคู่ของเลขศูนย์ห้าก็คือตัวนี้นะครับ เก้าแปดครับ เก้าแปดก็เป็นเลขตามของห้าเก้าพอดีด้วยนะครับในวันที่สามนะครับ โอเคนะครับให้แล้วนะครับ ถัดมาหนึ่งสี่อ่า หนึ่งสี่นะครับออกไปแล้วนะครับอันนี้ หนึ่งสี่ออกไปแล้วตัดได้เพราะว่ามันจะเป็นเลขตามหนึ่งสี่กับหนึ่งเจ็ดนะครับโอเคจะสลับกันอยู่นะครับ ล่าสุดออกเจ็ดหนึ่งเมื่อวันพุธ นะครับ อ่าพุธพฤหัส ศุกร์ ก็มาหนึ่งสี่ หรือหนึ่งสี่กับสี่เจ็ดนี้ตัวเดียวกันนะครับอ่านะครับโอเค หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ง่ายๆนะครับมาจริง ถัดไปก็ตามนี่เลยครับ โอเคนั่นแหละครับก็เหมือนเดิมครับอย่าทิ้งตัวเก่า กลับให้เลยนะครับอาจจะออกมาเป็นสี่เจ็ดก็ตามนิดนึง แต่ก่อนไม่มีนะครับเพิ่งเพิ่งเพิ่มมานะครับตัวนี้ แต่ก่อนก็จะมีแค่หนึ่งสี่สลับกับหนึ่งเจ็ดนะครับ ใครจะเล่นระบบตามก็ตามเลยนะครับหนึ่งเจ็ดอาจจะไม่มาพรุ่งนี้นะครับ ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะครับเช่นนะครับเช่น วันพุธเจ็ดหนึ่งมาวันที่แล้วก็เว้นไปพฤหัสก็ไม่มานะครับ แล้วก็มา มาเป็นวันที่สามนะครับมาเป็นสี่เจ็ดก็คือหนึ่งสี่นะครับตัวเดียวกันนะครับหนึ่งกับสี่ตัวเดียวหนึ่งกับเจ็ด นะครับสูตรทั่วไปนะครับหนึ่งสี่หนึ่งกับเจ็ดนี่ตัวเดียวกันนะใครก็รู้นะครับถ้าคนเล่นมานะครับโอเค ก็สรุปใหม่นะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นสามตัวแล้วนะครับ ก็มีสี่เจ็ดพุ่งมาด้วยอ่า ไม่น่ามาแล้วครับสองตัวก็ เยอะอยู่แล้วนะครับ โอเคนะทีนี้เวลาตามก็ต้องพ่วงสี่เจ็ดไปทุกครั้งนะครับ มันก็จะดูเยอะนิดนึงนะครับอ่าแล้วก็เน้นไปที่เจ็ดหนึ่งก่อนแล้วกันอ่านะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งต้องกลับอยู่แล้วนะครับอ่า เขียนเยอะก็มันจะเปลืองนะ เขียนเยอะไม่ไหวนะครับโอเค เอาที่เข้าใจนะครับหนึ่งเจ็ดออกมาเจ็ดหนึ่งโอ้ยให้ไม่ถูกไม่ใช่นะครับ โอเคนะครับถัดไปนะครับสรุปหนึ่งเจ็ดนะครับตามหนึ่งเจ็ดนะอาจจะไม่ออกในวันที่ห้าจะเป็นวันที่หกใครจะตามก็ต้องตามให้ครบ ลงทุนไม่เยอะนะครับตามตัวเดียวนะครับ สี่น้อยไม่ได้เยอะอะไรนะครับยังไงก็กำไรนะครับเพราะบาทหนึ่งเนี่ยต้องเก้าสิบนะครับ ถัดมาจะเป็นหกสี่อ่าชุดตามหกสี่อย่าทิ้งหกสี่นะครับน้อยคือเลขเก่าพูดแล้วพูดอีกนะครับ อ่านี่ครับศูนย์หนึ่งสี่เจ็ด อ่าชอบหกหนึ่งนะครับ เป็นเลขลาวแล้วนะครับหกจริงๆหกศูนย์ที่มาวันนี้ก็ตามลาวนะหกหนึ่งนะครับลาวออก หกศูนย์หกอ่ะนะหกศูนย์หกตัวเดียวกันนะครับ หกหนึ่งนะครับโอเคลองดูนะครับ หกสี่หกหนึ่งหกเจ็ดชุดนี้ก็สวยนะครับ นะครับโอเคลองดูนะครับ แล้วก็ชุดห้าศูนย์ก็จะมีเลขตามของเขานะครับอ่าดูดีๆนะครับ ห้าศูนย์เท่ากับเก้าแปดนั่นเองชุดหนึ่งนะครับ ใครจะตามเก้าแปดก็ตามไปตัวเดียวเลยนะครับ นี่เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้มาบ่อยนะครับถ้าเป็นสมาชิกเก่าคงรู้นะครับอ่าอุตลุดเลยนะครับห้าสามแปดมาอยู่นั่นแหละครับ สามสี่วันติดกันเลยนะครับ ก็มาอยู่เนี่ยห้า ห้าศูนย์มาแล้วต่อมาก็สามศูนย์ต่อมาก็แปดศูนย์วนอยู่เงี้ยครับ มาตามสูตรของผมนี่แหละครับ ไม่มีเลขอื่นนะฮะ ห้าสามแปดนะครับโอเคนะผ่านไป มาแน่ครับสูตรนี้ นะครับ ห้าศูนย์มาแล้วนะก็เราก็จะเห็นสามศูนย์เห็นแปดศูนย์มานะครับโอเค ถัดไปนะครับ เบิ้ล อา นี่แหละครับพรุ่งนี้ นะครับใครงงเอตามเยอะแยะไปหมดตามไม่ถูกเบิ้ลจบเลยครับรูดไปเลยครับ แบบเพิ่มเพิ่มทุนห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ ถ้าถามว่ามาน้อยไหนนะครับ พิเศษครับปกตินะ มาน้อยพิเศษนะครับถ้าจะเน้นนะ เพราะส่วนใหญ่ก็น้อยอ่าเบิ้ลมาโนไหนก็จะมาน้อยนั้นนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับ ถ้าเกิดเราเราเอาแต่น้อยพิเศษแล้วถ้าเกิดมาน้อยหนึ่งน้อยสองเราก็จะเสียโอกาสไปนะครับ อันนี้คือวิธีการเล่นนะครับสมมติเรารู้อยู่แล้วว่าเบิ้ลจะมาอย่างเงี้ยนะครับ เบิ้ลมันต้องมาอยู่แล้วแต่มันมีสี่น้อยนะครับ แล้วเราเลือกเราเลือกเล่นแค่น้อยสองเพื่ออะไรล่ะครับ นะครับเราต้องตอบตัวเองด้วยนะครับมันก็ต้องเล่นให้หมดอะครับว่าต้องกัดฟันเล่นให้หมดนะครับบางทีหนึ่ง สองไม่มาสามไม่มาสี่หยุดมาสี่ทำไงครับ มาครับมาครับมาก็คือมานะครับมาทุกสัปดาห์เลยครับนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ รูดเบิ้ลนะครับพวกนี้คือสูตรหลักรูดเบิ้ลนะครับ ศูนย์ ศูนย์มาบ่อยแล้วนะครับอาจจะมาแค่หนึ่งตัวนะครับแต่รูดศูนย์ยังได้อยู่นะครับ โอเค แล้วก็มีมีอะไรครับอ๋อเจ็ดสองนะครับโอเคเจ็ดสอง ก็ห้ามทิ้งเจ็ดสองอาจจะมาเป็นสองเจ็ดนะครับ สูตรนี้นะครับโอเคเติมไป หนึ่งเจ็ดสี่นั่นแหละครับ นะครับ เน้นตัวไหนครับเน้นนี่ครับ เน้นตามที่มันเคยมามันก็มาเหมือนเดิมนี่แหละครับ โอเคนะครับ แล้วส่วนจะมีมันมีตัวตามอยู่ตัวหนึ่งนะช่วงนี้ เหมือนคล้ายๆหนึ่งสี่แล้วก็มาหนึ่งเจ็ดสลับกันนะนะก็คือจะเป็นชุดสามห้าสามแปดใครจะตามก็ได้นะ สามห้าสามแปดตอนนี้ค้างอยู่ที่สามแปดเอ้ยโทษ ค้างอยู่ที่สามห้านะครับ วันนี้ไม่มานะครับลองดูนะวันที่ห้านะครับ ใครยัง ลองตัวเดียวนะครับ ก็จะมีสายสายเป็นตามตัวเดียวให้แล้วนะครับตัวนี้นะครับตามตัวเดียว แต่แน่นอนครับวันที่ห้าธันวานะครับก็คงเน้น คงเน้นตัวนี้เป็นหลักก่อนนะครับห้าธันวานะครับ หนึ่งปีก็มีหนึ่งครั้งเราก็เน้นเลขที่ควรจะเน้นก่อนนะครับโอเคนะ จริงๆเจ็ดสองเนี่ยมันก็เกี่ยวนะครับ เจ็ดสองนะครับเป็นปีที่ท่านนะครับ เป็นหนึ่งเก้าเจ็ดสองนะครับ กับสี่เจ็ดศูนย์เห็นไหม ช่วงนี้ออกไปแล้วนะครับเจ็ดศูนย์เมื่อวานก็ถูกนะครับให้อยู่เมื่อวานก็ให้อยู่นะครับเจ็ดศูนย์ วันที่สามให้อยู่ตรงๆเลยนะครับ สูตรสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์เข้าสองตัวเลยนะครับ จะสังเกตว่าสูตรที่ตามเลขของผมจะเข้าถ้าเข้าก็คือเข้าสองตัวขั้นต่ำนะครับ ก็แปลกดีนะครับออกตามสูตรผม เนี่ยนะครับอันนี้คือปีเกิดของท่านนะครับรเก้านะครับ อันนี้คือคศ อันนี้คืออันนี้คือพศ นะครับวันนี้ก็ออกลืมแล้วคิดไม่ทันเสียดายไม่งั้นจะเน้นเจ็ดสองตรงๆเลยนะครับ พอออกมาอ้าวลืมเลยนะครับ หนึ่งเก้า เจ็ดสองนี่ปีเกิดท่านนะครับโอ้โทษโทษ หนึ่งเก้าสองเจ็ดโทษ โทษนะครับสลับกันจำผิดก็คือหนึ่งเก้าสองเจ็ดนะครับไม่ใช่เจ็ดสองนะครับโอเคหนึ่งเก้าสองเจ็ด ก็ออกมาเจ็ดสองนะครับพรุ่งนี้ลองดูสองเจ็ดนะครับอาจจะกลับมาเลขเก่านะครับ แต่ไม่ได้เน้นมากนะครับก็คงเน้นเน้นตามที่บอกนะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ ก็คือเน้นตัวเดิมนี่แหละครับอาจจะอาจจะมาเป็นตัวกลับ นะครับคงเน้นตัวนี้ก่อนนะครับอายุนะครับ อายุท่านนะครับแต่เป็นแต่กลับนะครับจริงๆคือแปดเก้านะครับ ท่านไม่ใช่เก้าแปดนะครับคือแปดเก้าทราบอยู่ แต่ว่าให้เล่นเก้าแปดนะครับโอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ ลองฟังคลิปดูดีๆนะครับเน้นอันไหนก็ตามนั้นแหละครับเน้นที่เน้นเยอะๆก็ก็เขียนให้อยู่นะครับ เมื่อวานก็บอกอยู่ว่าเลขที่ที่ต้องซื้อทิ้งไว้เนี่ยต้องซื้อไว้ก็คือศูนย์ห้านะครับซื้อติดไว้นะครับเพราะว่าใกล้วันมงคลนะครับโอเคนะ อันนี้ก็บอกอยู่แล้วนะครับเนี่ยหลายรอบแล้วนะครับเลขนี้ แล้วก็นี้ด้วยอย่าทิ้งนะครับ ห้าศูนย์เป็นเลขที่มาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ แล้วก็ชุดของเขานะครับชุดของเขาก็ได้นะครับ ห้าศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์เนี่ย ครับสมาชิกใหม่ลองไปตรวจดูได้นะครับ สูตรผมนะครับมาจริงนะครับอย่างเช่น วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนนะครับศูนย์แปดมาแล้วก็พอถัดมานะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดก็มาสามศูนย์หรือศูนย์สามตัวเดียวกันนะนะวันที่ยี่สิบสองก็มาแปดศูนย์มาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ห้าศูนย์นะครับ เนี่ยมาอยู่แค่สามตัวนี้อันนี้คือสูตรผมนะครับ ชุดตามสามหกนะครับ ก็จะเป็นสามหก ห้าหก แล้วก็แปดหก โอเคนะครับเดี๋ยวกลับไปเลยนะครับเป็นหก สาม หกห้า หก แปดอ่ะกลับไปเลยนะครับ โอเคนะครับชุดนี้ ก็ พรุ่งนี้วันพ่อนะครับ ก็ขอให้ พ่อทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดมีนี้ก็ ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับจะพาลูกๆไปเที่ยวไหนก็ให้มีแต่ความสุขนะครับ มีเงิน ทองไหลมาเทมานะครับ ถูก ถูกหวยกันทุกวันเลยนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็ฝากเรื่องอสมัครสมาชิกนะครับ ยังรับอยู่นะครับ แล้วก็จะมีเลขเด็ดๆให้ด้วยนะครับ มีสามหุ้นนะครับ ฮานอยนะครับ แล้วก็ นิเคอินะครับ แล้วก็จีนนะครับเข้าจริงนะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจก็ ทักมาที่ ไอ ดี นี้นะครับ N O N G สาม เจ็ดศูนย์ศูนย์ ทักเข้ามาถามได้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ